ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมเหมียวเหมียวคนเดิมนะครับที่สอนลง Xenon Hub V1 ไปนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการซื้อสคริปต์ Xenon Hub Premium Edition V2 นะครับด้วยเว็บ Xenon Hub Store เหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการซื้อกันเลยดีกว่านะครับว่าทำยังไง แต่อันดับแรกเลยเนี่ยเราก็ต้องเติมเงินเข้าบัญชีของเราก่อนนะครับโดยไปที่เติมเงินตรงนี้ แล้วเราก็ใส่เลข True Money ที่เราใส่ซองอั่งเปานะครับผมเอามาใส่ตรงนี้เลยเดี๋ยวผมขอตัดภาพไปที่ True Wallet แป๊บหนึ่ง พอเราเข้ามาสู่หน้าต่างของ True Wallet นะครับผมให้เราเนี่ยไปตรงคำว่าดูทั้งหมดตรงนี้ แล้วเราก็ไปหาซองอั่งเปานะครับผมซึ่ง รอบเนี่ยผมไม่โดนละ <laughs> ผมว่าผมหาเจอละแบบง่ายได้เลยโอเค กดเข้าไปเสร็จปุ๊บ ทีนี้ให้เราใส่จำนวนเงินที่เราต้องการจะซื้อนะครับซึ่ง Xenon Hub V2 เนี่ยราคาจะอยู่ที่ 240 บาทนะครับผม ให้เราใส่ไปเลยว่า 240 บาทปุ๊บ โอเค อันนี้สุ่มจำนวนเงินแล้วจำนวนของรับซองเป็น 1 เหมือนเดิมนะครับปุ๊บ ทีนี้กดสร้างซองมูลค่ารวม แล้วกดยืนยันเลยนะครับผม แค่นี้แหละครับง่ายดายกดคัดลอกเหมือนเดิม แล้วเราก็เอาไปใส่ในเว็บ Xenon Hub นะครับผม ตอนนี้นะครับผมเราก็มาอยู่ในหน้าเว็บของ Xenon Hub เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเอาเลขซองอั่งเปาของเราเนี่ยไปใส่นะครับผมแล้วกดคลิกเพื่อเติมเงินเลยทรึบ เรียบร้อยครับเงินจะเข้าในบัญชี Xenon Hub ของเราจำนวน 240 point นะครับผม แล้วให้เราเนี่ยไปตรงร้านค้า ร้านค้าสิเออ <laughs> แล้วให้เราเข้าไปตรง Xenon Hub Premium Edition V2 นะครับผมปุ๊บ แล้วเรากดซื้อสินค้าเลย อย่าลืมนะครับ ถ้าเราซื้อแล้วเนี่ย เราจะไม่สามารถขอเงินคืนได้ เพราะฉะนั้นตัดสินใจดีๆนะครับผม ผมจะกดโอเคเลยดีกว่าปุ๊บ เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เราได้ Xenon Hub V2 เรียบร้อยแล้ว แต่ถามว่าเราจะเอาโค้ดและสคริปต์ยังไง ให้เรามาตรงประวัติครับผม แล้วให้เราหา Xenon Hub V2 Key แล้วเราก็ก๊อปโค้ด redeem เนี่ยตรงนี้มา ปุ๊บ โอเค พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เราไปที่ Discord ของ Xenon Hub V2 นะครับ นะ แล้วเข้ามาตรง bot command ตรงนี้ หลังจากนั้นนะครับเราก็พิมพ์ไปเลย redeem ตามด้วยโค้ดของเรานะครับ ซึ่งมันจะเขียนไว้ตรงรายละเอียดประวัติการซื้อสินค้านะครับผม โอเค กด enter ไปเลยปุ๊บ พอเรา redeem โค้ดสำเร็จนะครับผมเราจะได้คำว่า you have been whitelist นะครับผมก็คือว่าเราได้เข้าเป็น whitelist ของ Xenon Hub เรียบร้อยแล้วนะครับ ในขั้นตอนนี้เนี่ยมันจะใช้เวลานานนิดหนึ่งนะครับผมในการ redeem โค้ดไม่ต้องตกใจไปว่าเราพิมพ์ไปแล้วปุ๊บ โค้ดจะไม่ทำงานมันทำงานนะครับผมแต่ว่ามันต้องใช้เวลานิดหนึ่ง ทีนี้นะครับผมให้เราไปที่ตัวบอทนะครับ แล้วเราก็พิมพ์ไปเลย-set ปุ๊บ พอเราพิมพ์ทับเซตเรียบร้อยเนี่ยมันจะให้เราเปลี่ยน username หรือว่า key ให้เราใส่ username ไปเลยนะครับผมปุ๊บ ขั้นตอนนี้ขอไปไวนิดหนึ่งนะครับโอเค เราจะเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรไม่ใช่ดิเราจะใช้อะไรในการเปลี่ยน Xenon Hub นะครับผม พิมพ์ไปเลย ต่อมาเนี่ย username ที่เราต้องการจะเปลี่ยนคืออะไร ผมจะใส่ไปแล้วบอลลีมิก นี่ ตอนนี้ username ของผมเนี่ยโดนเปลี่ยนเป็นบอลลีมิกเรียบร้อย เหมือนเดิมครับทับเซต แล้วใส่ไปเลยว่า key รอบนี้เป็น key นะครับผม โอเค ทีนี้ให้เราใส่ไปว่า Xenon Hub อย่าเว้นนะครับ ปึ๊บ key ที่เราต้องการจะเปลี่ยนคืออะไร โอเค พอเราเปลี่ยน key เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ให้เราพิมพ์ไปเลยว่าสคริปต์ แล้วก็ใส่ไปเลยว่า Xenon Hub นะครับผม แล้วเราจะได้สคริปต์ของเรามานะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถก็ไปวางแล้วใช้ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูในจอ Roblox กันเลย โอเคครับผม ตอนนี้เราก็มาอยู่ในหน้าของเกม Roblox เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม และถ้าสงสัยว่าทำไมแมวเมื่อวานมันหายไปไหนนะทำไมเปลี่ยน ID นะผม ใช่ครับผมมีหลาย ID ในการเล่นนะครับผม โอเค ซึ่งวิธีการใช้สคริปต์เนี่ยเราก็แค่นะครับผมไปก๊อปสคริปต์ใน Discord มาปึ๊บ ปึ๊บปั๊บเรียบร้อย เข้าไปที่ตัว SnapX นะครับ สคริปต์ Xenon Hub V2 เนี่ยจะใช้ได้เฉพาะ SnapX เท่านั้นนะครับผม ตัว KRNL และอะไรเอ่ย Electron จะใช้ไม่ได้นะครับผม ให้เรา Ctrl V ไปเลย แล้วกด execute ในขั้นตอนนี้เนี่ยเราจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับในการรอสคริปต์มันรัน ถ้ามันรันเสร็จแล้วมันจะค้างแบบนี้นะครับผม เราก็ทำได้แค่รอสักพักนะครับ รอสคริปต์มันโหลด มันจะขึ้นว่า loading Xenon Hub please wait นะครับผม ก็คือว่าให้เรารอ Xenon Hub แป๊บหนึ่ง if the script crash นะครับ ให้เราเปลี่ยน antivirus แต่ตอนเนี้ยถ้าเราเสร็จแล้วเนี่ยมันจะขึ้นว่า successful execute Xenon Hub นะครับ พอขึ้นอย่างนี้ปุ๊บเราก็รอไปเรียบร้อยครับผม ตอนนี้ Xenon Hub ก็เข้ามาอยู่ในเกม Roblox เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีออปชันต่างๆ มากมายให้เราเลือกใช้นะครับ จะมี โอ้โห เอาง่ายๆคือมันเยอะกว่า V1 อ่ะ <laughs> ก็จะมีอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับสคริปต์ Xenon Hub V2 เดี๋ยวเราไปจบคลิปกันเลยดีกว่า เพราะว่าคลิปเนี่ยผมไม่ได้มาสอนใช้เนาะ ผมก็จะมาแค่สอนวิธีการซื้อ Xenon Hub V2 ยังไงอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการซื้อสคริปต์ Xenon Hub V2 ด้วยเงินเพียง 240 บาท และ True Money Wallet นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการพัฒนาสคริปต์ Xenon Hub V2 และ V1 ต่อๆไปนะครับผม ก่อนจะจากกันไปนะครับ อย่าลืมว่าเราต้องเล่นโปรอย่างมีสตินะครับผม และสนับสนุนโปรไทยกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม